สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ AB Auto วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ BYD Dolphin 2025 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดประเทศไทย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยสมรรถนะที่น่าประทับใจและราคาที่เข้าถึงได้ BYD Dolphin 2025 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในเมือง ด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้โดดเด่นบนท้องถนน ในด้านสมรรถนะ BYD Dolphin 2025 มีให้เลือก 2 รุ่นหลักได้แก่ Standard Range และ Extended Range รุ่น Standard Range มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้กำลังมอเตอร์ 70 กิโลวัตต์และแรงบิด 180 นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 340 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ส่วนรุ่น Extended Range ใช้แบตเตอรี่ขนาด 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมง มีกำลังมอเตอร์ 150 กิโลวัตต์ และแรงบิด 310 นิวตันเมตร ทำระยะทางได้ประมาณ 427 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.8 นิ้วที่สามารถหมุนได้รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบฟอกอากาศ PM 2.5 ที่ช่วยให้ภายในรถมีอากาศที่บริสุทธิ์ เบาะนั่งที่มีระบบระบายอากาศพอร์ตชาร์จ USB-C และระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในส่วนของราคา BYD Dolphin 2025 มีราคาที่น่าสนใจมากในตลาดต่างประเทศ เช่นออสเตรเลียมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 29,990 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ซึ่งหากแปลงเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาท อย่างไรก็ตามราคาจำหน่ายในประเทศไทยอาจแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับภาษีและค่าใช้จ่ายอื่นๆ คาดว่า BYD Dolphin 2025 จะมีราคาอยู่ในช่วงประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าปัจจุบัน BYD Dolphin 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง ดีไซน์ทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ด้วยเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ครบครัน ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล หากคุณกำลังพิจารณาเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin 2025 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ควรพิจารณา ด้วยความคุ้มค่าและสมรรถนะที่น่าประทับใจ ขอบคุณที่รับชม AB Auto อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ